ชายค่ะ
สุขภาพดีต้องมาก่อนครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนๆนะฮะ ซึ่งข่าวเร็วๆนี้มีถึงเสียชีวิตเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยต้องรีบเอาคลิปนี้ มานำเสนอกันฮะ เกี่ยวกับเรื่องทุเรียนกิน ห้ามกินกับอะไร นะฮะ มีกี่ข้อ
ค่ะหนึ่ง
มี 3ข้อนะ
ค่ะ
1ลำไย
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
ค่ะ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์ไวน์นะฮะก็แช่เหล้าขาว
น้ำอัดลม
น้ำอัดลมทุกอย่างนะฮะน้ำอัดลมโซดาที่มันอัดแก๊สอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
กินเข้าไปแล้วมันจะร้อนมันจะตีขึ้นอันตรายมากเลยฮะ
ค่ะ สามอย่างนะคะ
ครับ
ทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
1ลำไย
ค่ะ
2พวกแอลกอฮอล์ทุกชนิด
ค่ะ
3เครื่องดื่มที่อัดแก๊ส
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมโซดาอะไรต่างๆหลีกเลี่ยงเลยนะฮะ
ค่ะ
เล็กชายเนี่ยเคยมีประสบการณ์กับตัวเองแล้วนะคือไม่เคยเชื่อไงตอนนั้นดื่มเบียร์เข้าไปนานละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้โหจุกมากเลยอันนี้ของจริง <laughs> เลยต้องรีบมาบอกกันฮะอันตรายมากครับขอให้ทานทุเรียนอย่าง ปลอดภัย
ค่ะ
นะฮะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเนาะหลีกเลี่ยงนะฮะอย่าลืมนะช่วยแชร์และบอกต่อด้วยเรื่องนี้สำคัญ
ค่ะ